ปลาอะไรชอบหาเรื่อง
ปลาอะไรชอบหาเรื่องปลาอะไรนะปลาตีน
ไม่
อืมปลาวาฬ
ไม่ใช่
ปลาฉลาม
ไม่ใช่ยอมไหม
ปลากระเบน
ยอมไหม
ปลาดอลลี่
ยอมไหม
ปลานีโม่
อืมกลิ่นถุงเท้าตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย กลิ่นถุงเท้าโอ้น่าจะไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เหรอ
ถ้าตัวจริงเขาพูดนี่นะ
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่วะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงอะไรอ่ะ
กลิ่นถุงเท้า
พูดแล้วขมคอเลย
เอ้ย
เฮ้ยอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใครเนี่ยแบล
เราเปิดเลขทีมแล้วเขาก็เข้ามา
เพื่อนเธอขำอ่ะ
เออใช่เพื่อนเราขำเนาะ
แสดงว่าเป็นคนอารมณ์ดี
ใช่ไม่
ใช่เรื่องเราแหละ
มันเส้นตื้นเธอ
อ้าวมันเส้นตื้น
ใช่
แล้วมีแบบเส้นบะหมี่ไหม
เรามีเส้นเส้นเหลือง
มี เหลือง
เอ้ยตามกูทำไม
คนนี้อ่านว่าอะไรนี่
ไม่รู้นี้
ไม่
ทำไมเพื่อนใส่หัวจุกๆอย่างนั้นน่ะ
เอา
เออ
มันเป็นแบบหัวจุกหัวตะปู เราเราไม่อยากมีหรอกหัวจุกแต่อยากมีคนโทรปลุกทุกๆเช้า
เหนื่อยวะ
เออ
อ๋อสนใจไหมสนใจเราไหม
เฮ้ยคนไหนพูด
คนนู้น
นั่นแหละ
แฟนน็อต
เด็กหญิงแพลว
เจ
โอ้แฟนน็อตเขามีแฟนแล้วโอ้ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เราขอโทษนะนิว
บ้าแล้วมันมีแฟนเราเรา เราไปหนึ่งหนึ่งเพมาแล้วเขาก็ให้ตั้งชื่อนี้
อ๋อ
นิว นิวคะ
ว่าไงคะ
เราขอเพื่อนเราขอให้เพื่อนเราเล่นก่อนได้ไหม
เอาไปเตะเขาทำไมให้เดี๋ยวเราออกเอง
เราไม่ได้เตะ
เรานี่ไงเราจะเพิ่มที่ว่างให้
ไม่ต้องเพิ่มที่ว่างให้เพิ่มโอ้ยไม่พูดเลย
วัดจุกนายกดหน่อย
ได้
ขอบใจ ไอเจเปิดไมค์ดิ
เออเออก็เออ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 
โอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
ไป
ฮัลโหล
มีนายมีคนนายหัวเฮ้ยหุบปาก
ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ
อ่ะอย่าอย่าดุกันดิ
อะไรขอโทษนายหัวจุกไป
ฮัลโหล
หุบปาก
เอา <laughs> โคตรดุ
ไอเจนนี่ไอเด็กดอก
โอเค
อีเจนนี่
สวัสดีครับ
ห้องนี้ได้เล่นไหมเนี่ย
ไม่ครับมา คือหนึ่งแบบนี้ครับเศร้าเหรอ
ฮะอะไรนะ
เศร้าครับช่วงนี้เศร้า
ฮะเศร้า นายเป็นไรอ่ะ นายมาคุยกับเราดีกว่า
ไม่ ไม่รู้เป็นอะไรทำไมไม่รู้เศร้าอืม
นายอกหักมาเหรอ
มา ใหม่
อ้าวแล้วอยู่อ๋ออยู่ๆมันก็เศร้าอย่างเงี้ย
ชอบคนรุ่นเดียวกับเพื่อนครับ
ฮะชอบคนคนเดียวกับเพื่อน
ใช่ครับ
อ้าวแล้วนายนายเพิ่งมารู้เหรอว่าคนคนนั้นก็เพื่อนนายก็ชอบอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าถ้านายรู้แต่แรกนายก็จะไม่ชอบอะไรอย่างนี้
ใช่
อ้าวแล้วเพื่อนเพื่อนไม่รู้เหรอว่านายชอบนายชอบก่อน
ไม่ครับไม่บอกชอบแบบไม่บอกชอบแต่ไม่บอก
อ๋อ ไม่ไม่ได้บอกใครอย่างนี้เหรอแอบชอบ
ครับ ครับ
โอ้ก็เลยเศร้าไม่เป็นไรนาย แล้วแล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโซนครับ
ชื่อโซนแล้วเรียนอยู่ชั้นไหนละ
มสองครับ
มสอง อ๋อวันวันนี้ก็ไปเรียน
วันนี้ไม่ครับพอดี
อ๋อวันนี้
อยู่นครศรีธรรมราชน้ำท่วมครับ
อ๋อเขาก็เลยหยุดเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเขามีกำหนดว่าจะเปิดวันไหนอ่ะ
น่าจะวันจันทร์
แล้วเราแบบแอบชอบมานานยังอ่ะ
หน้านะ
นานแล้วเป็นปีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถึงครับถึงประมาณเดือนได้
อ๋อแล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเพื่อนก็ชอบ
ใช่ครับ
เอาแล้วเพื่อนอันนี้สนิทไหมหรือว่าแค่เพื่อนในห้องอะไรเงี้ย
สนิทครับ
เพื่อนสนิทด้วย
ที่สุดเลย
ที่สุดด้วยโอ้โห อุ้ยเรื่องนี้มันเศร้าจริงแหละ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรหรอกนายมันแบบนายก็เพิ่งเรียนมสองเองมันยังมีโอกาสเจออีกหลายคน
ขอบคุณครับโอเคครับ
นี่ แล้วนายจะนอนตอนไหนเนี่ย
เนี่ยผมว่าจะนอนแล้วครับ
อ้าวจะนอนแล้วเหรอโอเคฝันดีนายโซน สวัสดีครับ
ดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเหมยค่ะ
ชื่อเหมย
ทำคลิปอะไรไหมเนี่ย
อ่ะทำคลิปอะไรปะเนี่ยทำไมเหมือนคนทำคลิปอ่ะ
เหมือน
เหมือนเหมือนตรงไหน
ไม่รู้แต่งตัว
เอาเอาแต่งตัว
ไง
<laughs> แต่งตัวแบบนี้เหรอทำคลิปโอ้ แต่งตัวแบบไหนก็ได้โอ้โหถ้าใครจะทำคลิปนะ แล้วอันนี้ชื่อในเกมอ่านว่าอะไรนัทนัทะอะไรนี่
อันนี้รหัสเพื่อน
อ๋อรหัสเพื่อนผู้ชาย
ของเพื่อนใช่
เพื่อนเพื่อนหรือแฟน
เพื่อน
จริงหรือเปล่า
จริง
เอาถ้าเพื่อนทำไมให้ไอดีมาขนาดนี้เลยล่ะทำไมไว้ใจกันยัง เพื่อนสนิท
ก็เพื่อนกันไงดูโอกัน
ดูโอกันเหรอผู้หญิงกับผู้ชายอะนะ
ใช่
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าแฟน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โอเคโอเค แล้วเราเรียนอยู่ชั้นไหนอะ
ชั้นมสามค่ะ
ชั้นมสามละ
พี่อายุยี่สิบเอ็ดเหรอ
ใช่อายุยี่สิบเอ็ด รู้ได้ไงเนี่ย
เอาดีๆสิ
อ้าว ก็ยี่สิบเอ็ดไง แล้วเหมือนคนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ทำงาน สิบ
ทำไมโทรศัพท์สั่นรัวๆเลยเนี่ย
สิบแปดสิบเก้า
ไม่เดี๋ยวทำไมโทรศัพท์สั่นรัว
เอาเพื่อนทัก
เพื่อนทักมาเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนหรอกเนี่ย เพื่อนเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายเอาเอางี้ดีกว่า
เพื่อนผู้หญิงสิ
อ๋อโอเคโอเค แล้วไปแล้วไป
มาปั่นแล้วเนี่ย
มาปั่นเลยมาคุยด้วยไงโอ้โห อุตส่าห์มาคุยด้วยนะเนี่ย
เอามาทำงานเหรอ
สั่นอีกแล้ว
เอามาทำงานนะ
อ่ะไม่ทำงานทำอะไรตอนนี้
เอากันเราพักผ่อนไงมันดึกแล้ว
เอาก็เดี๋ยวค่อยพักผ่อนไงอยากคุยกับเหมยก่อน
เหรอ
เออเหมยไม่อยากคุยกับพี่เหรอ
<laughs>
สั่นอีกแล้วสั่นได้สั่นดี โทรศัพท์อะยังสั่นแล้วเมื่อไหร่ใจจะสั่นบ้าง
เมียมา เมียมาเด้อ
ไม่มีโอ้ยเหมยก็พูดไปเรื่อย
ไม่มีซ่าน
เอา จะให้รีบมีเมียอะไรอายุพี่ยังน้อยอยู่เลย
อายุเท่าไหร่
ก็ยี่สิบเอ็ดไง หรือจะให้สิบแปดล่ะ
สิบแปดสิบเก้า
อ๋อสิบแปดก็สิบแปด
ได้เรียนอยู่ไหมเนี่ย
เรียนอยู่มหก เนี่ยเราต้องสอบแกดแพทนะ เหมยรู้จักแกดแพทไหม
บอ
อ้าวบอ เอาเป็นคนอีสานตัวนี้
บอแม่น
บอแมนเอาแล้วเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
เป็นคนเพชรบูรณ์
คนเพชรบูรณ์
แล้วคนจังหวัดไหน
ขอนแก่น แต่ไม่อยากอยู่ขอนแก่นเลยอยากอยู่เพชรบูรณ์น่ะ
<laughs>
แล้ววันวันนี้ได้ไปเรียนไหม
ได้
เป็นไงสนุกไหมไปเรียนอ่ะ
สนุก
เฮ้ยสนุกด้วยสุดยอดไปเลยอ่ะแต่มีแต่
แต่ ค้านเรียนซื่อๆนี่แหละ
ขี้ค้านเรียนซื่อๆนี่แหละ เราเราชอบวิชาอะไรอ่ะ
สุขะกับพละ
สุขากับพละ ไม่ไม่มีแบบวิชาหลักๆคณิตอะไรเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ ชอบไทย
ชอบไทย
แล้วก็อังกฤษแต่ว่าไม่ค่อยเป็นหรอก
เฮ้ยชอบอังกฤษพระอาทิตย์ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
สั่น
เออพระอาทิตย์อะแปลว่าซันแต่คนสำคัญอะแปลว่าเธอนะ
เหงาแล้วเนี่ย
เหงาดิไม่เหงาจะสุ่มมาหาเหมยทำไม เหมยเหมยไม่เหงาเหรอ
เหงา
เออเห็นไหมเหมยเป็นคนเหงา
ใช่
เออเปลี่ยนจากคนเหงามาเป็นคนของเราก็ได้นะ
อาจารย์
ว่าสั้นวะเราอยู่โรงเรียนมีเพื่อนกี่คนน่ะ
ทั้งห้องเหรอหรือว่าอะไรหรือว่าเป็นแก๊งเป็นกลุ่ม
เพื่อนแบบเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย
สิบสอง
สิบสองเฮ้ยไปด้วยกันสิบสองคนเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยแก๊งใหญ่นี่มา พี่พี่ยังไปคนเดียวเลย
ไม่เชื่อหรอก
อ้าวไม่เชื่อหรอก
ไปคนเดียวก็ไปนัดคนอื่นเจอมาร้านไง
เอา
เราไปไหนอ่ะ
<laughs> เมยเมยใส่ร้ายนี่หว่า พี่แบบไปเรียนปุ๊บเรียนเสร็จก็กลับบ้านเลย
เหรอทำอะไรอ่ะ
อ้าวกลับบ้านมาอ่านหนังสือ
อุ้ยบ่เชื่อดอก
เอาบทเสือ อีหยังก็บ่เชื่อเนาะโอ้ย
ไม่ค่อยเห็นผู้ชายตั้งแต่แรกเลยผู้ชายดื้อมึน
ผู้ชายดื้อมึน
ความมาแกล้งผู้หญิง
ไม่ไม่ใช่พี่ละคนนึงอ่ะ เป็นผู้ชายเขาต้องให้เกียรติผู้หญิงดิไปแกล้งทำไม
ห้องน้องก็ให้เกียรตินะผู้หญิงนั่งอยู่ตบหัวอย่างเงี้ย
พี่โตแล้วไง พี่พี่ไม่ได้อยู่มอต้น
น้องก็เก็บตัว
น้องก็เก็บโต
ใช่
เก็บตัวเก็บตัว
เก็บโตเก็บโตเก็บโต
เก็บโต เก็บตัว
ก็หมายถึงว่า จะโตก็ไม่โตไง จะเด็กก็ไม่เด็กไงปานกลางไง
อ๋อเกือบโต
ใช่ใช่
เหมยก็ไม่บอกว่าเกือบโตพี่ก็พูดเก็บโต เกือบโตเนี่ยนะเกือบโตยังเด็กอยู่เลย
ถ้าเกิดน้องเด็กแล้วเกิดเด็กทารกเพิ่งเกิดอ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอา อันเขาก็เด็กน้อยเด็กแบเบาะไง
ไม่บอกแล้วที่จริงเขาเขาแบเด็กน้อยใส่ผ้าไม่ใช่เหรอ
อ่า
แม่บอกมาจากไหนอ่ะ
เอา เด็กอะใส่ผ้าแต่พี่อะใส่ใจนะ
มุกห้าบาทอันเนี้ย
ห้าบาทอันนี้เหรอ เอามุกเท่าไหร่ดีอะเอาชานมไข่มุกไหม
กิโลเตียบังดีกว่า
พี่ไม่มีหรอกโรตีมีแต่ความรู้สึกดีๆจะเอาหรือเปล่า
เอาซะ
ว่าสั้นวะ
ทำคลิปไหมเนี่ย
ทำคลิปอะไร
ทำคลิปหรือเปล่า
อ่าถ้าถ้าทำแล้วจะเป็นไง
ไม่เป็นไร
อ๋อโอเคงั้นก็ช่างมันเถอะถ้ามันไม่เป็นไร
ไม่เห็นเราเป็นเพื่อนเลยยิงจัง
เอา <laughs> เมยเย็นๆอย่าเพิ่งว่าพี่ ก็เพื่อนมันเต็มอ่ะ
ก็เราออกสิ
ลบออกไม่ได้เดี๋ยวเขาเสียใจ
โอ้เขาไม่รู้หรอก
เอาเขาจะไม่รู้ได้ไงพอเขากลับมาเขาก็มาเช็คดู
พูดไม่รู้ย่อมไม่ผิด
ถ้าถ้าเนี่ยเดี๋ยวถ้าพี่รับเหมยแล้วพี่ก็ไปแอบลบอย่างเงี้ยเหมยก็เสียใจใช่ไหมล่ะ
นิดหน่อย
ไหนเห็นไหมแล้วเราไปลบคนอื่นน่ะ เราต้องแบบใจเขาใจเราดิ
ใช่ไงแต่มันเพื่อนเต็มไงก็ต้องลบสักคนหนึ่ง
เออ
เอาคนที่เขาไม่เล่นเกมน่ะ
เอา <laughs> ไม่ไงเหมยมันมันมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวัฏจักรอะรู้จักไหม
รู้จักก็ได้
มันมันมันจะวนเวียนเนี่ยเนี่ยพอพี่ไปห้องอื่นใช่ไหมห้องอื่นก็จะขอแอดแล้วพี่ก็ต้องลบเหมยไงเหมยไม่เข้าใจพี่อ่ะ
เข้าใจเราก่อนก็ได้ค่อยลบ
เอารับก่อนก็ได้เขาลบไม่เอาเดี๋ยวพี่ไปลบทีหลังเหมยเสียใจพี่ไม่ชอบ เอางี้ถ้าถ้าเหมยอยากแอดเหมยต้องร้องเพลงให้ฟังก่อน
ไม่เอาเราไม่เป็น
เฮ้ยไม่ไม่รับนะ
ทำคลิปรอเลย
เหมยไม่ร้องพี่ก็ไม่รับ
เอาเราไม่เป็น
นั้นนั้นเหมยก็อด
มันอื่นก่อนมันอื่นก่อน
ไม่วันวันนี้เท่านั้นวันเดียว อันนี้ก็โทรศัพท์สั่นอยู่นะ <laughs> โทรศัพท์สั่นเสียงดังยัง
น้องเป็นหวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าโทโทรศัพท์สั่นบอกว่าเป็นหวัด <laughs> ทำไมอะไปไปกินน้ำเย็นหรือว่ายังไงไม่นอนดึกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็เป็นหวัดไป อากาศมันแปรปรวนหนาวร้อนหนาวหนาว
อ๋ออ๋ออันนี้มันหน้าหนาว
ใช่แต่บางวันก็ร้อนบางวันก็เย็น
แต่เหมยอ่ะน่ารักนะ แล้วแล้วแบบเหมยนี่โตขึ้นอยากเป็นอะไรนี่
ได้เป็นพยาบาลทหารเรือ
เป็นพยาบาลทหารเรือทำไมไม่เป็นพยาบาลเฉยๆอ่ะ
ไม่รู้อะ
อ้าวอยากไปอยู่แบบบนเรือหรือว่ายังไงชอบ
อยากใส่ชุดสีขาวอยากใส่ชุดสีขาว
อยากจะใส่ชุดสีขาวอ้าวปกติธรรมดามันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไรก็ได้ที่ ที่ใส่ชุดสีขาวชุดราชการน่ะ
อ๋อ ดีนะดีนะที่บอกว่าชุดราชชุดราชการไม่งั้นพี่จะบอกให้ไปบวชชี
แล้วพี่อยากเป็นอะไร
อ๋อพี่อยากเป็นแฟนเหมยนี่แหละแฮะ
<laughs> สาระสิอนาคตน่ะ
อ๋ออนาคตเหรออืมเป็นอะไรดีนะ เป็นอันนี้ไปเลยนายก
โอ้ เดี๋ยวเป็นเถอะ
<laughs> อย่าเป็นเถอะ
กว่าจะกว่านายกจะออก เป็นปี
เดี๋ยวนะ อะไรนะอะไรนะ
กว่านายกจะออกไม่มีมันออกหรอก นายกคิดที
ใจเย็นใจเย็นเหมย
เออไม่ได้ถาม
อ่าเออไปไปไปหลายห้องมาไม่มีใครถามพี่เลยอ่าเหมยถามมา
ปลาอะไรชอบหาเรื่อง
ปลาอะไรชอบหาเรื่องปลาอะไรนะปลาตีน
ไม่
อืมปลาวาฬ
ไม่ใช่
ปลาฉลาม
ไม่ใช่ยอมไหม
ปลากระเบน
ยอมไหม
ปลาดอลลี่
ยอมไหม
ปลานีโม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า ยอมยอมยอม
ยอม
ปลาอะไรอ่ะ
ปาวีนา ปาวีนา ชอบอยู่ข้างประยุทธ์อ่ะ
โอเคโอเคไม่ต้องพูดพอพอแล้ว อุ้ย งั้นเดี๋ยวพี่ไปแล้วบ๊ายบายฝันดี
เคยฟันเลยค่ะ
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ